สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นกจะนำประโยชน์ของขิงมาให้รับฟังรับชมกันนะคะ ขิงแม้ว่ามีประโยชน์มากมาย ก็ยังต้องมีข้อควรระวังเช่นกันนะคะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำไปใช้อย่างไร ขิงจะเป็นสมุนไพรที่สามารถนำไปใช้ทำอาหาร และมีสรรพคุณในการรักษาโรค แม้ว่าขิงจะมีกลิ่นฉุนและรสชาติเผ็ดร้อนเลย ทำให้ไม่ถูกปากหลายคน แต่ขิงก็เป็นสมุนไพรที่ทำให้อาหารมีรสชาติอร่อย และก็มีสรรพคุณรักษาโรค เรามาดูกันว่าสมุนไพรขิงมีประโยชน์และโทษอะไรบ้างค่ะ ประโยชน์ของขิง หนึ่ง ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ สอง ช่วยบรรเทาอาการไมเกรน สาม ช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้ สี่ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ห้า ช่วยอาการเมาเรือเมารถและอาการแพ้ท้อง หก ล้างปากเวลารับประทานอาหาร และ เจ็ด มีโซเดียมต่ำ ข้อควรระวังในการรับประทานขิง อาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนในการตั้งครรภ์ได้ แต่ก็ช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียนเวลาแพ้ท้องได้ด้วยนะคะ และอีกหัวข้อหนึ่งทำให้เกิดแผลร้อนในภายในปากได้ ขิงเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อน ถ้าหากรับประทานเข้าไปในปริมาณที่มาก ก็จะสามารถทำให้เยื่อบุภายในช่องปากเกิดการอักเสบ จนเป็นอาการร้อนในได้ค่ะ ดังนั้นจึงไม่ควรรับประทานขิงมากจนเกินไป แต่ประโยชน์ของขิงก็มีมากมายหลากหลายนะคะ เพียงแค่เราใช้ให้ถูกต้องและใช้ในปริมาณที่เหมาะสม ก็จะช่วยดูแลรักษาสุขภาพได้ดีค่ะ เมื่อทราบอย่างนี้แล้วนะคะ หวังว่าหลายๆคนที่กำลังคิดจะใช้ขิงช่วยบรรเทาอาการของโรคต่างๆ ก็คงต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นนะคะ เพราะบางทีถ้าหากเราใช้ขิงในการรักษาโรคหนึ่ง แต่ก็อาจจะช่วยกระตุ้นให้อีกโรคหนึ่งกำเริบได้ค่ะ คลิปนี้นำข้อมูลเกี่ยวกับขิงมาฝากกัน หวังว่า หวังว่าเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ หากใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็ให้ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ หรือใครต้องการที่จะรับประทานขิงหรือใช้รักษาโรค ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์และปลอดภัยสูงสุดค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ